โอเค ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Gacha Gaming เพราะชีวิตติดกาชา วันนี้ก็อยู่กับเกม Potion Permit วันที่10 นะครับ เมื่อวานวันที่ 9 แล้ว วันนี้ก็วันที่ 10 กันแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้คิดว่าจะทำการอัพอุปกรณ์เนาะ เพราะว่า อุปกรณ์ตอนนี้เรายังไม่ดีแล้วก็เรามี ไม้กับหินกับเงินน่าจะพอละพออัพอุปกรณ์เพิ่มสัก2ชิ้น โอเคมี cutscene เกิดขึ้นตอนเช้า น่าจะได้จดหมายแล้วมั้งคิดว่านะ คอนลินน่าจะเอาจดหมายมาให้นะฮะ จดหมาย แนะนำตัวมั้ง โอ้ ดีใจที่เจอนายอีกนะฮีเลียบ หลังจากที่นายทดสอบไปแล้วก็พูดกันเกี่ยวกับ แล้วก็พูดคุยกัน ทุกครั้งเลยล่ะ คุณหมอ เนสเตอร์เนี่ยก็ ดีใจมากเลยนะกับทุกอย่างที่นายประสบความสำเร็จที่นี่นะ แล้วก็ มันมีสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากกว่านี้อีกก็คือ มอยล่าเนี่ย ก็ รู้สึก เหมือนกันเลยล่ะ รู้สึกเยี่ยมรู้สึก happy รู้สึก มีความสุขเหมือนกัน มัน ปาฏิหาริย์เลยนะเนี่ยใช่ไหมล่ะฉันไม่เคยคิดเลยว่าฉันจะ ได้มานั่งคุย ตัดสินใจกับมอยล่า โดยไม่มี โดยที่ไม่มีการโต้เถียงกันเกิดขึ้น เธอโคตรจะ ซีเรียสทุกอย่างเลยทั้ง ใส่นิ ค่อนข้างซีเรียสแล้วก็ใส่นิกนี่น่าจะเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนว่า อาจจะ คิดว่าหัวแข็งนะแต่ขอดูให้ความแน่ใจว่าไซนิกเนี่ย ไซนิก CYNIC เหยียดหยามโอ้ใช้คำว่าแบบถากถางดูถูกเลยเหรอแล้วแบบค่อนข้างที่จะดูถูกเลยนะแบบ จริงจังและชอบดูถูก แต่ว่า ก็เธอก็ ฉลาดด้วยนะแล้วก็ ก็เป็น นักเรียนตัวอย่างด้วยนะ โอ้ยน่าเบื่อ กระซิบกระซากอะไรเนี่ยให้อะไรมา โอ้โทษที มันน่าจะผิดหัวข้อไปนิดนึง ฉันมาที่นี่เพราะว่าดร.เนสเตอร์เนี่ยใช่ให้ฉันต้องการให้ฉันเนี่ยส่งจดให้จดหมายนี้กับนายนะ โอเคนี่คือจดหมายแนะนำตัวยังไงล่ะ พวกเราหวังว่า นั่นจะทำให้ นายเนี่ยสามารถทำงาน แล้วก็เรียนรู้อยู่ที่บนเกาะนี้ได้ ดีมากครับโอเคยกนิ้วให้ โอ้แล้วก็ ที่ฉันพูดเกี่ยวกับมอยล่านะเมื่อกี้เนี่ย เก็บเป็นความลับระหว่างเราสองคนนะโอเค ฉันว่าน่าจะได้เจอนายอีกนะในอนาคต นักเคมีตัวน้อย ไปละ ระวังนะคอตลินเอาเรื่องที่นินทามอยล่าไปบอกนะโดนมอยล่าฆ่าแน่ โอเค เอ้า ใครมาเคาะประตูอีกอะ ดับเบิลเหรออ๋อนี่ไงเมเยอร์มาพอดี โอ้สวัสดีฮิลเลียม ฉันได้ยินว่าเธอเนี่ยได้ ทำ บางอย่าง ได้ทำบาง process บางอย่างบางกระบวนการ กับตัวชุมชนของเรา เมื่อเร็วๆนี้ใช่ไหมล่ะ นั่นเป็นข่าวที่ดีสำหรับทุกคนเลยนะ จะรังเกียจไหมที่จะ มากับฉันสัก ไม่กี่นาที โอ้ คุณเซเก้มาช่วยถอนหญ้าด้วย ก็ตั้งแต่ที่นายมาที่นี่สักพักแล้วก็พวกเราก็ตัดสินใจที่จะ ทำความสะอาดพวก หญ้า แถวแถวนี้ให้นะ มันดูดีขึ้นใช่ไหมล่ะตอนนี้ อะไรเนี่ย they are outer falicit โอ้ คำนี้อะไรเนี่ย faliticis F A C อ๋อ ตรงนี้ก็ที่นี่นะก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างอื่นด้วยนะ ที่ฉันอยากจะ ซ่อม แถวแถวเมืองอ่ะนะ รอบๆเมืองอ่ะ นายรู้ใช่ปะ ฉันต้องการที่จะทำให้เมืองเนี้ยดีขึ้น เพื่อสำหรับทุกๆคนเลยล่ะ แล้วก็ ดังนั้นก็ ไม่ต้องตกใจไปนะถ้านายเห็นพวกเรา อะไรเนี่ย Smart Hand Area for Smart Ten Smart M A R T Smart แล้วก็ T E E D Smart มันจะใช้คำว่า area ที่ฉลาดขึ้น ใช้คำว่า ก็ไม่ต้องตกใจแล้วนะที่ถ้านายเห็นพวกเราเนี่ย มี area ของ มูนเบอรี่เนี่ย ที่ดีขึ้นนะ แต่ว่า ส่วนสำคัญที่ ส่วนใหญ่ที่สำคัญที่สุดคือ ทำงานให้ ดีขึ้นแล้วก็ เพื่อที่จะอยู่กับชุมชนนี้นะ ฉันน่าจะเจอเธอรอบๆนะ ฉันไปละ โอเค เราเนี่ย อันเนี้ย Massey Garden Clear Clean อันนี้คือ ชุมชนใหญ่ขึ้น ชุมชนเติบโต ถ้า คุณเติบโตใกล้กับ โอเค ทีนี้เราต้องเอา อันนี้ไปให้ mayor แต่ว่า mayor ยังไม่ตื่น วันนี้ก็ไม่มีคนไข้ เดี๋ยวนะ คราฟยาขายเพิ่มอยู่ เอาของที่มันมีเยอะๆมาครับ อะไรมันคราฟง่ายสุดวะ คิดว่าอันนี้นะ นี่ไง โห มีโคตรเยอะเลยนะ แล้วก็ อันนี้แล้วก็2อันแบบแนวนอนนี่ไง ขายยาครับยาขายไม่ไหวแล้ว โอเค ที่จริงนะตรงนี้2เพราะเดซี่มันมีเยอะ แล้วก็ ไอหักอย่างนี้มันมีอันเดียวอันนี้ไงเลมอนแบลมก็ได้ใช้หน่อย ก็เอาอันนี้มาใช้แทนด้วย ก็มีเยอะแล้ว ยางไม้ โอเคครับต่อ เหมือนเดิมยางไม้ เลมอนแบลม แล้วก็เดซี่2อัน โอเค ซันดรอป เท้าหมีน่าจะไม่พอแล้วนะนี่ โอเค ขายก็ขายเล็กน้อยก่อนแล้วกัน นี่1 2แล้วก็ขายอันนี้ไป1แล้วก็ ขายแค่นี้ก่อนแล้วกันวันนี้ แล้วก็อย่าลืมลูบหัว โอเค ให้กินข้าวด้วย กินเห็ดไปแล้วกันวันนี้ โอเค อันนี้ก็เพิ่ง7 โมงเช้า โบสถ์เปิด9 โมง จะไปช่วยทำงานโบสถ์ก็ไม่ได้ เอาวันนี้ก็ไปเอาของสำคัญสำคัญมาก่อนแล้วกัน โอเค 9:30แล้วเรา ไปอัปเกรดของก่อนก็คือตรงนี้ มาวันนี้วันจันทร์ Monday โอ้นี่ไง อปอฮาร์ดกำลังจะไปที่นี่พอดีเลย เดี๋ยวเร็วเปิดร้านเปิดร้าน อัพของอัพของ เปิด10 โมง นี่อีก10 นาทีเดินเล่นแถวนี้ก็10 โมงแล้ว โอเคเปิดอ้าวก็อ๋อเข้า cutscene รูนฮาร์ดพอดีด้วย โอ้ตีเหล็กอยู่ โอ้ใกล้แล้วนะเนี่ย ตีต่อไป เรากำลังกลับไป อะไรเนี่ย four นี่คือเราแบบ นี่เราย้อนกลับไป เมื่อยุคที่4อย่างนั้นเหรอ AGES เดี๋ยวนะ A G E S Age มันเป็น age แต่ว่ามันเป็นเวลา ช่วงเวลา แล้ว four R T H ก็คือ4ป่ะ อันนี้ ยังไงดีวะพวกเราพร้อมที่จะ ออกไปหลังจากที่ ออกไป going back ออกไปและ กลับมาและออกมาจาก เพื่อ เรากลับไปและเราทำกลับไปกลับมา 4รอบแล้วนะ อ๋อเราทำกลับไปกลับมา4ครั้งแล้ว เออวะ ก็คือมันตีเหล็กเป็น4ครั้งแล้ว ฟังนะ อุปกรณ์ของเธอเนี่ย ตอนนี้นะ มันใกล้กับ Polish อะไรวะเนี่ย P O มันใกล้ที่จะได้ขัดแล้ว ได้ขัด แบบขัดอะไรขัดเงาเหรอ อ๋อ เหมือนขัดเกลา ใกล้ละใกล้ละใกล้จะแบบ ได้ละนิดนึงโอเค แล้วก็เมื่อตอนที่ฉันอายุเท่าเธอเนี่ยฉันก็ได้ฝึก ได้เรียนรู้ ทุกอย่างเกี่ยว ฉันก็ได้เรียนรู้ด้วยตัวเองทุกอย่างตั้งแต่ฉันที่ทุกอย่างที่เกี่ยวกับฉัน ที่ฉันต้องรู้ อุ้ย เออ คุณช่วยหยุดเอาฉันไปเปรียบเทียบกับคุณได้หรือเปล่านะฮะ เธอต้องเดินตามทางฉันและก็ยอมรับ สิ่งที่ฉัน สอนถ้าเธอต้องการที่จะดีกว่านี้นะ แล้ว เธอจะ ทำให้มันได้ดีอย่างฉันได้ยังไงเมื่อเธอน่ะ มัน สมองขี้เลื่อยอย่างเงี้ย โอ้ยกลับมาดีเลยนะ เอ้าตีกันสองคน ออกจะ <laughs> ขวางทางเลย <laughs> โดนเฉยหัวร้อนใส่ เช่ attitude มันเรียกว่าอะไรนะ attitude แบบ attitude นี่มัน attitude ก็คืออคติทัศนคติทัศนคติอะไรเนี่ย อ๋อโอเคใครเนี่ย เมอร์ซี่โอ้สวัสดี นายสามารถเรียกฉัน เธอสามารถเรียกฉันได้ว่าเรียกฉันเรียกฉันว่าเมอร์ซี่นะ ชีวิตอ่ะมันก็ น่าเบื่อถ้าเธออยู่คนเดียวนะ แต่ว่าโชคดีว่าฉันมีครอบครัวนะ โอ้น่าจะมีอายุโอเค แล้ว อันนี้คือ โกโบทูเลซิม เห็นนะ โอ้ไม่พอต้องเลือกระหว่างจะเอาขวาน หรือจะเอา มันต้องขาดอีกพัน เอาไอรอนก่อนแล้วกันเอาไอ้นี่ เคียวเกี่ยวข้าวมาก่อน ไม้ไม่พอเราต้องไปตัดขวานเพิ่ม เอ้าขวางทางเฉยอะไรวะเนี่ย ทีนี้เขาบอกว่าไปตอนทุ่มหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราไปศาลากลางก่อน เฮ้ยไอเด็กคนนี้ใคร ว้าวนักเคมีฉันชื่อว่า อะไรวะนะ ลอล่าอ๋อลอล่า ฉันอยู่ใน ฟาร์มเฮาส์ตรงฟาร์มกับ ฉันอยู่ที่ฟาร์มแล้วก็อยู่กับ แม่แล้วก็พ่อแล้วก็พี่ชายของฉันรู้ ฉันชอบที่จะ เล่นกับเพื่อนของฉัน นี่ไง คุณ ก็สามารถเป็นเพื่อนกับฉันได้นะ โอ้เด็กดีแล้วเนี่ยโอเคคุยกันก่อน โอเค ทีนี้ คุยกับเสี่ยวหน่อยเผื่อโอ้อีกนานเลย นี่มี quest ด้วยลืมไป อะไรวะเนี่ย Fair Trade 4 Lemon Beam เฮ้ย ได้ Apple Juice ก็เอาดิ6 Sunflower แล้วก็ ล้าง radish ล้างพวก radish นี่มันก็ไอ้ลูก radish อะแล้วก็ white milk โอเค ได้ เดี๋ยว คุยกับนายกท่าน เอ้ย ท่านเทศมนตรีกัน เดี๋ยวเราก็จะ ส่ง quest Mayor โอ้ไม่ใช่ ต้องคุย นี่ไง ได้จดหมายแล้ว โอ้ อยากจะคุยเรื่องเข็มกลัดเหรอ ได้เลย นี่เลย มา คุยกันที่ออฟฟิศนี่แหละ ดังนั้น อ๋อ เธอได้รับ จดหมาย สำหรับการเพื่อการแนะนำจดหมายแนะนำจาก สภา สมาคมการแพทย์แล้วสินะ โอ้ ทุกอย่างอยู่ในข้อกำหนดอยู่ในคำสั่งและ ฉันสามารถฉันก็เห็นว่าด็อกเตอร์เนสเตอร์เนี่ย โอ้ ฉันก็สามารถเห็นลายเซ็นของด็อกเตอร์เนสเตอร์บนจดหมายได้อย่างดี โอเค เยี่ยม ฉันดีใจที่จะ เพิ่ม ระดับของเข็มกลัด ให้สูงขึ้นนะ โอเค เสร็จแล้วล่ะ ด้วยเข็มกลัดอันใหม่นี้เธอจะสามารถ เขาเรียกว่าสำรวจ พวกพื้นที่ ไกลออกไปได้ แล้วก็สามารถหาพวกวัตถุดิบใหม่ๆที่ต้องการได้นะ วัตถุดิบทั้งหมดที่ต้องการ ฉันกำลังตั้งหน้าตั้งตารอถึงอนาคตของเธออยู่ที่จะ ร่วมกับตัวชุมชนแห่งนี้นะ โอเค โอเคได้เป็นเวล2เวล2อะไรใส่ปีก เอ๊ะใส่ปีกน่าจะใส่ปีกให้นะ โอเค เดี๋ยวนะ วันนี้หาตังค์ก่อน นี่ใส่ lemon balm โอเค lemon balm sunflower ยังใส่ไม่ได้ เดี๋ยวไปเอา sunflower ตังค์พอยังวะ ขาดไม้ ตังค์ยังไม่พอ เดี๋ยวไปเอา sunflower กับตัดไม้มานิดนึงแล้วกัน นี่ sunflower อยู่ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะมีตัวปะ มี เอ้ย เจอเคียวอันใหม่หน่อย ไม่ต้อง โอ้ อุ้ย ตีแบบ double โอเค อันแน่ จำได้แล้ว ฉันจำ step แกได้ ไอ้หมีโง่ ตัดไม้ตรงนี้ เราต้องการ 120 อัน โอเค โอ้ ตีเข้าไป ตอนนี้น่าจะพอมั้ง โอเค โอ้ย พอ ชิว โอเค กลับก่อน กลับไปส่ง quest แล้วก็อัปเกรด แล้วก็ไปฟาร์มของเพิ่ม เพราะว่าของไม่มีแล้ว เราได้ของที่อัปเกรดมาด้วย เราก็จะฟาร์มได้ไวขึ้น โอ้ คุณเฮเลน โอเค fair trade ส่งเรียบร้อย ทีนี้เขาบอกว่าไปเคลียร์ มันมี2 quest โอเค เรา คุยกับคุณเฮเลนก่อน สวัสดีฮะ วันนี้ก็สวยเหมือนเดิมนะฮะ ถึงจะจีบไม่ได้ก็เถอะ เสียดายจังเลย ใครก็ชอบใส่ชุดอย่างนั้นน่ะ นี่ Bunny Girls โอเค ไหน พวกขยะมูลฝอยเนาะ ตรงนี้น่าจะเห็นง่ายกว่าไอ้รังผึ้งนั้นนะ คิดว่านะ ขอเถอะ อันหนึ่ง นี่ไง โอ้ โอเค เก็บขยะ ทีนี้ โอเค รีบเลย จะปิดก่อนป่าวะ มันชอบปิดสาย3มันทุกคนเลยร้านอย่างเงี้ย ไปอัพก่อน ไม่ได้ ไม่ได้ ตัดไม้ทีตอนนี้มันตัดทีมือจะแตก ยังทันอยู่ นี่ไง ยังเปิดอยู่ โอเค มา ในขวานขั้น2 เป็นขวานเหล็ก ทีนี้เขาบอกว่า โอ้ เงินต้องใช้ 2,000 อัพเลือด เลือดไม่ต้องการ แต่อัพหม้อนี่น่าสนใจอยู่ เพิ่มใส่วัตถุดิบได้อีก1อัน ก็ใช้เงิน1,000แล้วก็ไม้200หิน200ไม่เป็นไร เดี๋ยว ตามหาได้ ทีนี้ เอาเข้าไปฟาร์มกันต่อแล้วกัน
A few moments later.
เอาละของก็โอเค ครบแล้ว คิดว่าวันนี้ก็น่าจะฟาร์มของลืมล่ำอยู่ โอเคเลย <sighs> เรา craft อะไรเพิ่มอีกได้บ้างวะนี่อยาก craft อันเนี้ยแต่ มันใช้พอป่ะวะ เอาขนหมีมาใส่ตรงนี้ เฮ้ย ได้อยู่นะเนี่ย เฮ้ย ได้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นทางสว่างแล้ว แล้วก็เอาโกนัท copper nugget ใส่ นี่ไง ได้อยู่ มันก็พอใช้พอ ทำอีกสักชุดหนึ่ง โอเค ทำยาพร้อมสำหรับขายหาเงินพรุ่งนี้เสร็จและ ขายอันนี้3อันนี้2อันนี้3เฮ้ย2 1 1 1 1 3โอเค ที่เหลือก็เก็บไว้เผื่อเอาไว้ใช้ quest หน้า เดี๋ยวก็วันนี้ก็จบแล้ว วันนี้ว่าเดี๋ยว ก็จะตี 2แล้ว ไม่มีอะไรทำก็ นอนนะฮะ แล้วก็เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ